ดุนยาเนี่ยผมก็เสียใจมาเยอะนะคุณผู้ชม แต่ว่าเมื่อผมเสียใจเมื่อไหร่ ผมจะพยายามกลับตั้งสติกับตัวเองว่าผมต้องพยายามเป็นคนดีมากกว่านี้ ผมไม่อยากเจ็บอีกแล้ว ผมขอเจ็บแค่ในดุนยาก็พอแล้ว คุณผู้ชมพี่น้องที่รักครับ สิ่งหนึ่งนะที่คนส่วนใหญ่เขาใช้การตัดสินบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพียงแค่มองอย่างฉาบฉวย คุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปตกใจ ไม่ต้องไปโกรธ เพราะว่าจริงๆ คนที่ไม่ชอบเราเพียงแค่เห็นเราผิวเผินเนี่ยเขาก็แค่ยังไม่รู้จักเราดีพอแค่นั้นเอง ถ้าเขารู้จริงๆว่าเนื้อในของเราเป็นยังไง เขาก็คงไม่ตัดสินเราเพียงแค่ฉาบฉวย บางคนเนี่ยดูเงียบๆดูหยิ่งๆแต่พอสัมผัสแล้วกลับน่ารักอ่อนโยน คุณผู้ชมเคยเห็นไหม เพราะว่าอะไร บางทีเนี่ยเขาเองก็อาจจะเป็นคนขี้อาย ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงกับคนที่เพิ่งรู้จักอะไรอย่างเงี้ย บางคนดูตลกโปกฮาครับ แต่พอคบจริงๆ ใกล้ชิดจริงๆ หาสาระไม่ได้เลย เราเจอคนแบบนี้มาเยอะครับ บางคนพูดจาเยอะนะเว่นเวอร์ไปเรื่อย แต่พอสัมผัสเฮ้ยกลับเป็นคนจริงจังและจริงใจฮะ คืออย่างที่เรียนครับว่าเราไม่อาจประเมินใครเนี่ยจากภายนอกได้ อาจจะไม่สามารถประเมินได้จากภาพที่เห็นหรือการพูดคุยเพียงครั้งสองครั้ง หรือจากคำบอกเล่า มีใครในโลกใบนี้ที่ไม่เคยเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่น ไม่มีครับ ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนก็ดี หรือทั้งที่รู้จักก็จริงแต่ไม่ได้รู้เรื่องนั้นจริงก็มี เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่นเนี่ยมันเป็นอาหารชนิดหนึ่งของคนที่ชอบนินทา บางทีเนี่ยการใช้ชีวิตของคนคนหนึ่งนะเขาจะไม่มีความสุขเลยถ้าวันไหนเขาไม่ได้นินทาเขาก็อยู่ได้ด้วยการเสพการนินทา ดังนั้นเนี่ยคำบอกเล่าของคนอื่นว่าบุคคลคนหนึ่งเป็นตัวร้ายเนี่ยอันเนี้ยต้องพยายามที่จะต้องหักห้ามใจตัวเราเองในการที่จะไปตัดสินใคร ผมเนี่ยเจอหลายคนที่มีหัวใจที่ดีๆเนี่ยนะแล้วก็เผลอไผลไปเชื่อคำเล่านิทานที่คนอื่นเล่าให้ฟัง แล้วก็สุดท้ายก็อัลฮัมดุลิลละห์กลับมาขอมาอัฟกัน บังอุมัรเองก็ไม่มีอะไรว่นเวอร์ก็พูดได้แค่ว่าถามว่ามีคนนินทาเรา มีคนใส่ร้ายเราเนี่ยชอบไหมใครจะชอบคุณผู้ชม แต่ถามว่าไปเอาเวลาชีวิตไปยึดติดกับคนที่นินทาหรือใส่ร้ายเราไหมไม่แล้วก็พยายามรักษาสุนนะห์เรื่องของช่วงเวลาที่ก่อนที่จะนอน ก่อนที่จะหลับตาลงนอนเนี่ยผมได้ตั้งเนียดในการให้อภัยกับคนทุกคนที่ไม่ดีกับผม ทุกคืนฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยทำหรือคนที่กำลังทำอยู่ก็ตาม ผมอภัยให้หมดเลยนะ ผมไม่ต้องการที่วันใดวันหนึ่งผมหลับไปพร้อมกับการติดค้าง ไม่อยากให้ใครมานั่งติดค้างอะไรกับผม และผมเองก็ไม่ต้องการติดค้างอะไรกับใคร เพราะว่าผมอยากจะไปสวรรค์ให้เร็วๆเลย ดุนยาเนี่ยผมก็เสียใจมาเยอะนะคุณผู้ชม แต่ว่าเมื่อผมเสียใจเมื่อไหร่ ผมจะพยายามกลับตั้งสติกับตัวเองว่าผมต้องพยายามเป็นคนดี มากกว่านี้ ผมไม่อยากเจ็บอีกแล้ว ผมขอเจ็บแค่ในดุนยาก็พอแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าผมไม่อภัยให้กับคนที่ไม่ดีกับผมก่อนที่ผมจะนอน แล้วผมกลับเกิดตายขึ้นมา ผมก็จะไม่มีโอกาสให้อภัยพวกเขา แล้ววันที่ผมต้องยืนต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์เนี่ยมันก็จะมีจำเลยของผมเนี่ยเต็มไปหมดเลย และจำเลยแต่ละคนก็ต้องได้รับการสอบสวนจากสิ่งที่เขาทำ ผมก็ต้องนั่งรอ แทนที่ว่าจะได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์ จะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์จากการที่เราได้อภัยให้กับเขาอะแต่เราไปยึดมั่นไง เรายังโกรธเขาอยู่ เขาต้องชดเชยให้เราแน่นอนฮะสำหรับผมนะ ไม่อยากเจออีกครับ ผมอยากจะรีบไปเจอกับคนที่ผมรักในสวรรค์ ผมไม่ต้องการที่จะไปเจอคนนี้อีกแล้วอะผมอภัยให้เลยคุณผู้ชม อภัยแบบเป็นศูนย์เลยแบบไม่มีอะไรติดค้างกันนะไม่ต้องกังวลนะอภัยให้หมดแล้วอะเพื่อหวังว่าอัลลอฮ์จะรักและเมตตาบาปของผมก็จะได้รับการอภัย และผลบุญอัลลอฮ์จะได้เพิ่มให้ในตาชั่งด้านขวา แล้วถ้าเราไม่มีจำเลยเลยอะเราไม่เป็นโจทก์ของใครเลยอะอัลลอฮ์ก็จะสอบสวนเฉพาะในส่วนของเรา แล้วเราจะได้ไปสวรรค์เร็วขึ้น